มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันที่ยี่สิบสอง มาให้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีชุดเต็มมาให้ชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค จัดชุดเต็มให้ด้วยนะครับวันนี้ ชุดเด่นชุดรองชุดกัน เพื่อเป็นแนวทางเปรียบเทียบดูนะครับ จัดมาให้ชมทุกวันครับ จะเล่นนอยไหนก็เล่นได้นะครับ เลือกเล่นเลยนะครับ ชอบนอยไหนก็เล่นนอยนั้นเลยครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดผ่านนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็ผ่าน ข้อกิจก็แปดสามเจ็ดหนึ่ง พิเศษศูนย์สาม ปกติเก้าหก วี ไอ พี ก็หกสี่เจ็ดหนึ่ง สำหรับวันนี้มาให้ชมเหมือนเดิมครับ ใครชอบเล่นหลายๆนอยก็เล่นได้นะครับ เล่นตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะครับ ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวเล่นได้ตลอดทั้งวันทั้งถึงเที่ยงคืน ถ้าชอบเล่น ทุกลาวทุกนอย ถ้าไม่เล่นเยอะก็เล่นนอยเดียวก็ได้นะครับ ปกติ พิเศษปกติ หรือจะเล่น วี ไอ พี ก็ได้นะครับ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังค์ใช้เยอะๆ โชคดีครับ